คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ NASA หกหนึ่งเก้า Fortune Ox มา งบ สามสิบเก้า เค ตีไป สี่สิบ เค เบสสองร้อยครับ ไปด้วยความรวดเร็ว แตกวะไม่แตก สองพันสองร้อย ขอบวก ห้าพัน พอ แลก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 ไลแลกไลเลย โอ้โหมาไวว่ะ ส้มหยุด เอาไงอ่ะบวกแล้วอ่ะ จะไปต่ออีกเหรอ หาย อ่ะมาละไหนๆก็มาละไปต่ออีกสักนิดแล้วกันเอามาครับ ถ้าได้คูณสิบดอกนี้เลิกเลยนะ ถ้ายิงดอกนี้นะกูจะไม่เล่น Fortune Ox อีกนานเลยไม่กล้ามา เหมือนเกมปล้นแบงก์อ่ะผมไม่เล่นอีกเลยนะตั้งแต่แต่หกแสน โอ้ประทัดเวน มาสองพันครับ อืมตัวแพงสึกไม่ได้ หายไปแล้ว ห้า เค กำไร สักหน่อยก็จะเข้าเนื้อ Fortune Ox Fortune Mouse ช่วงนี้ผมเล่นบ่อยนะสลับกันเล่นเลย ผมรู้สึกว่ามันง่ายดีจัง สลับวันที่มันเข้านะ สลับวันที่มันแตกก็ง่ายทุกเกมแหละวันแตกเออพูดทำไมวะเนี่ย ไม่มาวะเข้าเนื้อแล้วนะครับ กำไรจากหมื่นหนึ่ง เกือบหมื่นอะหายแล้ว หายไม่หายวะ สองพัน พันเดียว โดดดิครับ โดดนั่นแหละไป ชิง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 เชียน ไม่กล้าให้หรอกตัวเนี้ยผมบอกเลยคูณสิบ อืมอันนี้ก็ได้มา ดีกว่าส้มอยู่หรอกมั้ง นี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละเอาตัวนี้แหละโอ้ย โอ้ส้มหยุด ส้มหยุด มาไม่ครบด้วย เวรจริงๆ อืมมาดิ แปดพัน กลับไปบวกหน่อยนึง ขึ้นไป สี่ร้อยครับ ให้มันแบบโบบาดอกเดียวรู้เรื่องมาเลย โดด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 นั่นแหละมา อืมอ่างเปานี่แหละ คูณสิบไป คูณสิบไป คูณสิบไปคูณสิบไปโอ้ย ส้มส้มนี่ก็สองหมื่นนะเบ็ดสี่ร้อยอ่ะเต็มจอไปดิไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยประทัด ยัง เอาอีกแล้วกลับมาที่ส้ม เต็มจอนะเต็มจอโอ้โหแม่งมีติ่งวายมา กวนตีนว่ะ ได้ลุ้นนะได้สู้นะ โดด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  โดดครับโดดครับ เฮ้ยมึงหลายรอบติดเกินไปละ โอ้โหอ่างเปาขาดแถวเดียว ขาดไม่ใช่แถวเดียวเดียวขาดตัวเดียว โอ้ ตัวแพงมาหน่อย ตัวแพงมาหน่อย เหลือสองหมื่นสี่แล้ว อืมไม่โดดว่ะ สักทีสักทีเออ ขอคูณสิบหน่อยครับตัวอะไรก็ได้คูณสิบสักตัว สักรอบ มาก่อนต่ออายุก่อนโอ้โหแม่งน่าเกลียดว่ะ ได้ยี่สิบครั้งไป อือหือส้มมึงขาดตัวเดียวเอ้ย มาหมื่นนึงโอเค เฮ้ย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  เออห้าพัน ไม่เข้าลาย เถอะเถอะเถอะ รอดยากแล้วครับ จะหมดละ โอ้โห สุดท้ายไม่รอด เนี่ยดูไว้นะได้แล้วไม่เลิกนะครับบวกไปตั้งเกือบหมื่นเสือกไม่เลิก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ